ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านโนนยางดอนเม็ก โรงเรียนบ้านโนนยางดอนเม็ก ตั้งอยู่ที่บ้านดอนเม็กหมู่ห้า ตำบลนาดี อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูและบุคลากรจำนวน สิบ คน ดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน แปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน คำขวัญโรงเรียน คุณธรรมนำหน้า ภูมิทัศน์งามตา มวลประชาร่วมมือ เลื่องลือวิชาการ ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความเป็นไทย พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พันธกิจ หนึ่ง ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นพลเมืองที่ดี มีสุขภาวะที่ดี และมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง พัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการสูงขึ้น และมีทักษะการเรียนรู้ที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม พัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ พัฒนาครูเป็นครูยุคใหม่ที่มีขีดความสามารถในการจัดการเรียนรู้ รองรับการเปลี่ยนแปลง และสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ ห้า พัฒนาสถานศึกษาให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์ คิดดี พูดดี ทำดี เอกลักษณ์ โรงเรียนศีลห้า ผลงานครู นักเรียน โรงเรียนบ้านโนนยางดอนเม็ก ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง การแข่งขันเพลงคุณธรรมช่วงชั้นที่หนึ่งและสอง ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ บวก แปดจุดหนึ่งห้า ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ หรือ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีที่ผ่านมา และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ โอเน็ต ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่า